OverTopup เพจเติมทองราคาถูก มีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คนนะฮะ จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย เปิดมานานกว่า 5 ปี รีวิวแน่นๆนะครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะ สามารถเติมได้แล้วทั้ง 2 ระบบนะ iOS แล้วก็ Android นะมีบริการ 24 ชั่วโมงนะครับผมกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้ โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะคลิปนี้พามาดูฟีเจอร์ที่ติด boost ประจำสัปดาห์นะครับผม ฟีเจอร์ที่ติด boost ประจำสัปดาห์เอาฟอร์ม B ก่อนไหมเอาฟอร์ม B ก่อนไหมฟอร์ม B เนี่ยมีฮาเลนนะฮาเลนเวอร์ชันนี้เนี่ย ถ้าเป็นฟอร์ม B เหรอฟอร์ม A มัน101ฟอร์ม B ผมว่าไม่ต่างกันนะเพราะว่าขนาดไม่ boost อะขนาดไม่ boost มันก็101อยู่แล้วนะฮาเลนแต่ติด boost โอ้โห คือเสียดายจริงๆนะฮาเลนอะเสียดาย stat ที่มันติด boost เนี่ยมันไม่ค่อยได้ใช้นะดูดิ มันไม่ค่อยได้ใช้สงสั้นเปิดบอลที่ได้ใช้จริงก็มีพลังการยิง ถ้ามัน boost ตรงจุดนะจบสกอร์อะไรอย่างเงี้ยจบสกอร์ครองบอลพวก speed อะไรเงี้ยผมว่ามันไปได้อีกแต่มัน boost ไม่ตรงจุดฮาเลนจริงน่าเสียดายนะแค่ขนาดไม่ boost ก็101แหละติด boost ก็101อยู่ดีนะครับผมฮาเลนโอเคนะฟอร์ม B ก็ไม่ได้มีผลอะไรมากสำหรับ booster ฮาเลนนะส่วนตัวก็จบสกอร์99อยู่แล้วนะลิเคลนไรท์เนี่ยฟอร์ม B ขึ้นอยู่มันก็จะ boost อ่ะก็พอได้อยู่แข็งแกร่งพวก balance นะครับผมโอเคลิเคลนไรท์ฟอร์ม B นะนิโควิลเลียนนะครับผมนิโควิลเลียม100ว่ะ100ว่ะเนี่ยอย่างเงี้ย boost โอเคนะก็พอได้ boost อย่างเงี้ยพอได้นะครับผมก็ขึ้น100นะฮะแต่มันฟอร์ม B ไงมัน boost ขึ้นแค่1ไงนะเฟรันตอเรสเหรอตอเรสก็100แต่มัน boost ขึ้นแค่1นะอาจจะอยู่99นะครับผมอาจจะนะไม่ก็9ก็100อ่ะมี2อย่างนี่แหละนะครับผมโอเคแต่ฮาเลนเนี่ย boost ไม่ค่อยตรงจุดเท่าไหร่นะคนอื่นก็ปกตินะฮะเดวิดเหรอเดวิด99ถ้าติด boost อาจจะ98เพราะมันเป็นฟอร์ม B นะครับผมฟอร์ม B คนนี้98ก็ได้อยู่มา97แหละนะครับผมอาจจะ97ปาวาก็โอ้โหปาวา99เหรออ๋อมัน boost ตรงจุดเลยนี่หว่านะครับผมเกมรับนะ boost ตรงจุดยังไงมันขึ้นเยอะนะฮะมันขึ้นเยอะโกเรสกา98อันนี้ boost อะไรวะเนี่ย boost จ่ายบอลโอเคนะครับผมน่าจะอยู่98เหมือนเดิมแหละผมว่าน่าจะไม่ลดนะน่าจะไม่ลดรามอสเหรอเซกิโอรามอสเนี่ยเขาเรียกว่า boost ตรงจุดของจริงนะครับผมเกมรับ tackling อะไรเงี้ยนะรามอสเป็นฟอร์ม B นะฟอร์ม B โอเคก็ประมาณนี้แหละคนอื่นก็ไม่ค่อยเท่าไหร่แล้วส่วนนักเตะฟอร์ม A เนี่ยคนดีคนเดิมนะครับผมเดบรอยไม่ติดทุกอาทิตย์จริงๆเดบรอยทุกอาทิตย์ส่วนอาทิตย์นี้เนี่ยก็จะมีซาก้าเลวานแล้วก็ ชัคคันยี่นะครับผมชัคคันยี่เลวานซาก้านะซาก้า102นะค่อนข้างดีเป็นตัวที่ผมว่ามันครบเครื่องนะมันได้หมดอยู่แล้วมันไม่ได้ยืนตำแหน่งเดียวที่ยืนตำแหน่งคือพูดไม่ถูกว่ะคือมันได้หลายตำแหน่งนะ stat มันก็เลยหลากหลายไปด้วยนะครับผมยืนซ้ายก็ได้ขวาก็ได้ยืนแบ็กซ้ายก็ได้นะ เดบรอยอีกแล้ว เดบรอยจริงติดทุกอาทิตย์เลยปะวะนะ ไม่ A ก็ B อ่ะเดบรอยอ่ะนะทุกอาทิตย์จริงๆ ที่เป็นเดบรอยก็ ระหว่างฟีเจอร์ม่วงกับฟีเจอร์เขียวเนี่ยจะเป็นฟีเจอร์เขียวที่ดูดีกว่านะอันนี้ผมเทียบมาแล้วจริงๆนะ102นะครับผม102ถ้าเป็นฟีเจอร์ม่วงเนี่ย ถ้าไม่ติด boost ก็101แหละอ่ะแต่102เต็ด หลายๆอย่างผมว่าฟีเจอร์เขียวเจ๋วกว่าแต่มันก็คนละสไตล์นะเลวานเวอร์ชันนี้ ก็สู้ตัวล่าสุดของเลวานไม่ได้นะตัวเนี้ย นะตัวล่าสุด101ยิงคมกว่าหาช่องดีกว่านะฮะ กวาดิโอฟอร์ม A ยังฟอร์ม A อยู่นะตัวฟีเจอร์ม่วงนะครับผมยังฟอร์ม A อยู่ก็100เหมือนกันนะครับผมกวาดิโอ โอเค คันฮานูกลูของอาทิตย์ก่อนก็ยังติดอยู่ต่อเนื่องนะครับผม98ฮะ94 97 98เองว่ะแต่ stat โอเคอยู่ นะครับผม overall 98เองว่ะ ชาลอตนะครับผม ชาลอต98เหมือนกันนะโอเคมีใครอีกไหมที่น่าสนใจก็ไม่ได้มีอะไรแหละนะอาทิตย์นี้ส่วนหลักๆก็เดบรอยนะครับผม เดบรอย ฮาเลนนะที่ติดนะเดบรอยฮาเลนโอ้โหเอาง่ายซิตี้หมดเลยละกัน เดบรอยเขียวฮาเลนเขียวกวาดิโอ ม่วงนะครับผม ซิตี้หมดเลยว่ะ นะฮะโอเคก็ประมาณนี้นะสำหรับฟีเจอร์ติด boost ประจำสัปดาห์นะครับผมเดบรอยเนี่ย คือจริงๆคุ้มนะถ้าใครได้ช่วงนั้นนะคุ้มมากนะฮะยังไงมันก็เล่นดีตลอดจริงๆยิงไกลก็คม นะฮะโอเคประมาณนี้แล้วกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะคลิปนี้เป็นไลฟ์บ๊ายบาย let's go.